สวัสดีครับผมชื่อวิรัติรักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทํางานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้ครับง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีนึงครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็เป็นก้อนก้อนเหมือนขี้กระต่ายก้อนก้อนก็เป็ด,เป,ด,เ,ปด,เ,ปดเป็ดงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหรือกินโุลาเนี่ยอืวันนั้นอ่ะถ่ายออกมานี่เลือดสดๆสดๆเลยครับแดงติดคอหานกตอนนั้น ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นลิสตดวงตอนนั้นท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านขายยามากินยาแก้อ,อกักเสบแก่ลิสตดวงผมก็ซื้อไม่รู้ต่อตอนปีห้าแปดไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเซ็กที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย กดซ้ำอีกทีหนึ่งไปถึงบ้านหมอให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าตับขึ้น400หมอบอกหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอกหมอก็เลยนัดอันท์สาวไปเจอนี่เจอนิ้ในี่ถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้หมาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครเลยครับ คิดว่าจะรอดหรือเปล่าเนอะลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวแล้วก็ภาวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเธอค่อยตายคิดจนสว่างคนระับวันนั้นกลับไปจากหาหม,มอหมอบอกว่าเป็นรัะปักเสบสีเล่นเฟซอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟซมาพอดีเจอพี่คนหนึ่ง ก็เป็นโรคปอดระยะสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพลิตินตัวนี้ผมเป็นโรคตับกินได้ไหมบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินเพราะลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นๆก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวมันไม่หายสักคี ก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มั้งกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับลดลงหมดเลยเจอโพนีตีนนี่เลยครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่ห้าสิบเก้าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาหกสิบเจ็ดหกสิบแปดแล้วเนี่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวนันนี้ขอบคุณโคดิตินมากๆเลยครับ